สวัสดีค่ะ สมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ย่ามานะคะย่าที่มาสวัสดีค่ะย่าย่าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
จ้าโอ้ยเห็นกันเห็นลืมเด็กหญิงดาดาเพิ่นมาอยู่จำปาดงเพิ่น
โอ้โห
สวัสดีค่ะตอนนี้เป็นอ่าเด็กหญิงดาด้าจำปาดงแล้วค่ะ
ลืม FC จ้า เด็กหญิงดาดาลืม
ไม่ลืมค่ะ ไม่ลืมกกอกค่ะ
ยอยักษ์จ้า
เหรอ อ่า
วันนี้มีลำบ่
อาจจะปาดกินเข่าวแล้ว
สวัสดีนะคะ
ย่า
บอกคะ
เสร็จแล้วบอกเกี่ยวข้าวว่าจะมาเกี่ยวข้าว
ยางเหลือนิด
ยังยัง
ช่วย
เดียวเองย่า
ยังยังรอย่าอยู่
โอ
เกี่ยวได้อยู่ประมาณชั่
ดำ
้
วโมงหนึ่ง
แล้วต้องมาเกี่ยวเนาะ
จ้า
ถ้าลงหมดทุกคนนี่ไม่
มากินข้าวก่อนป่ะ
ยังเราค่อยไปเกี่ยวค่ะ
น่าไม่น่าจะถึงชั่วโมงนะ
จ้า
ดำก็ต้องมาเกี่ยวด้วย
น่าจะครึ่งชั่วโมง
ป่ะกินข้าวกิน
จ้าโอ้
ดำก็เราดำ
ข้าว
วันนั้น FC เบนใช่ไหมคะซื้อของให้ยาย
ดำเออดำแล้วก็ต้องมาดำเกี่ยวก็ต้องมาเกี่ยว
ดำแล้วต้องเกี่ยวแบบนี้
ไม่ถอนกล้าเราก็
ลุยลุยลุย
นี่นะคะมา
ถอน
ไม่พอดีทิ้ง
ถึงกินข้าวกันนะคะ
ดำเราก็ดำ
พอดีทิ้งไว้ให้ให้ให้เกี่ยวนิดนึง
อุ้ยสวัสดีค่ะป้าแตงโม
เอา
จ้าสวัสดีจ้
นี่ให้เกี่
โอ้
า
ยวนิดหนึ่งทำไมเอาไว้น้อยแท้
ป้าแยง เอาได้ยังมากินเนา
ไม่
อืม
ะ
แม่จะ
ไม่
มามามา
ว่า
จริงๆที่จริงก็ว่าจะเกี่ยวแหละ
กินข้าวน้ำกันไปไปไป นี่ไงย่าแม่ดาเก็บผักมา
ที่จริงก็ว่าจะเกี่ยวแหละ แต่พอดีเห็นว่าเอาเกี่ยวมาก็เลย
เอ
เอา
อ
เดี๋ยวพวกเกี่ยว
เดี๋ยวก็
รอกันรอกันรอกัน
เกี่ยวไว้เกี่ยวด้วย
อืม
รอ
ว้าย
เอาเกี่ยวมาแล้วนะเต็มอยู่
นะ
อืมเอาเกี่ยวมาแล้วก็เกี่ยวได้ค่ะเกี่ยวได้เกี่ยวได้
นะ
ค่ะ
ก็คิดถึงนะ
เกี่ยวได้เกี่ยวได้
กินข้าวมาเดี๋ยวแต่ทีมงาน
เดี๋ยวนี้ที่ขายทั้งหมด
ได้มกปูมกปลามาบ่นี่ผักกลับนี่
โอ้อามาอามา
บ่ยาชิ
แต่ว่า
อ่ะ
ยิ่งยิ่งชอบ
ต้องไปล่างก่อนเด้อน่ะล่างในล่างในกอกก่อนเด้อ
ไปล่างบอก เอาเขาได้หมกป่าอยู่เหรอนี่
ยาชิยิ่ง
เออ
นี่นะคะ จะกินข้าวแล้วนะคะ
ไม่ได้บอก
กกอกมานะคะ
อ่ะไม่มีหมกปลา
แอนตอรี่ด้วยนะคะสิ่งแรกนะคะที่ต้องทำเลยก็คือนะคะ
ก็โอ้งามแต่เนาะ
โอ้จะนั่งกินข้าวกันแล้ว
กินข้าวไปมากินแล้วบอกข้าวมากินน้ำเดือดปะ
ยังค่ะ ไปไปไป
ยังค่ะ
กินด้วยกันไป
ตามสบายพริกหัวโปก
ว่า
โอ้ยมื้อนี้นะเฮ้ยหัวโป่งนะสงสัยไม่มีแล้ววันนี้นะ
บ่ หัวโปกบ่มีบ่
ว่าตีเออว่าตีเก็บผักไปลวกไหม
หัวโปกบ่มีบ่นะ
พี่กินแล้วบอกคะ
กินแล้ว
ว่ามันทำหัวโปกมาให้ยายกินอร่อยวันนั้น ขอบคุณนะคะ ให้ดอกไม้มานะคะ ขอบคุณค่ะนะคุณภาษาอังกฤษนะคะ
ไม่ได้จอดซื้อว่ะ
อ้าวไม่ได้ชอบซื้อ
แม่
ยาก็มาถึงแล้วนะคะ
กับข้าว ไปไปแม่ดาไปลวก
สวัสดีค่ะ ลูกข้าวเหนียวนะคะ
ท่านเนาะคือเสียแล้ว
ทาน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  มันเช้าอยู่
ร้อนร้อนๆเร่งเลยบ่
จ้าร้อนเลย
อันนั้นก็รีบวิ่งเลยนะคะ มาเร็ว
ได้ประดาเร็วอยู่แล้ว
อ๋อมาถึงก็กินข้าวเสร็จก็ลำบ่ย่า
มาเร็วทอดเนื้อนี่นะ
ลำกี่รอบวันนี้คะ
สองรอบค่ะ
อืมลำสองรอบ
ไม่ทัน
นี่ครับ
เลยไม่ได้ไปศาลเนาะย่าเลยไม่ได้ไปศาลนะเที่ยวนี้
เอารถไปไหมไปกับชิแม่